26 ปีสถาปนามหาวิทยาลัยนเรศวร กับผู้ได้รับการเชิดชูเกียรติจากทางมหาวิทยาลัย ประจำปี 2559 ประเภทบุคลากรดีเด่นสายสนับสนุน นายอนุชิตแม้นอินทร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร เป็นผู้มีความสามารถ มีประสบการณ์ความเชี่ยวชาญ ด้านการทำระบบไหลเวียนโลหิตภายนอกร่างกาย ในการทำการผ่าตัดหัวใจชนิดเปิด การทำระบบไหลเวียนโลหิต และแลกเปลี่ยนก๊าซภายนอกร่างกาย เพื่อประคับประคองการทำงานของหัวใจและปอด การทำระบบไหลเวียนโลหิตนอกร่างกาย เพื่อประคับประคองการทำงานของหัวใจ และการใช้เครื่องมือเพื่อพยุงการทำงานของหัวใจ ทั้งก่อนและภายหลังการผ่าตัดหัวใจชนิดเปิด มีผลงานเป็นที่ยอมรับ อาทิ รางวัลบริการภาครัฐแห่งชาติ รางวัลบุคลากรสายสนับสนุนผู้มีผลงานดีเด่นระดับชาติ